สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าช้างเผือกค่ะหนึ่งในตองอูนะคะ Harley Davidson SPORTSTER FORTY EIGHT รถปี สองพันสิบ ค่ะ ลูกค้าคะให้ดูเลขไมล์ของคันนี้ค่ะ เลขไมล์เพียง แปดร้อยหกสิบเก้า ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER FORTY EIGHT คันนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวแอดมินมาอธิบายรายละเอียดตัวรถก่อนนะคะ ตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบ นะคะลูกค้า สเปค หนึ่ง HD นะคะลูกค้า เป็นรถผลิตอเมริกาค่ะ นำเข้ามาประเทศไทยนะคะ โดยเจ้าของคนเดียวเลยตั้งแต่ ออกมาเลยนะคะลูกค้าตัวรถเป็นสีเดิมเลยนะคะ มีชื่อสีว่า Billiard Silver Pearl นะคะ เป็นสีเงินนะคะ Silver แล้วก็มีประกายไข่มุกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างถังน้ำมันก็จะเป็นคำว่า Harley Davidson SPORTSTER แบบนี้เลยนะคะ ส่วนบังโคลนหน้าบังโคลนหลังของเขาจะเป็นสีดำเงาไม่มีลวดลายค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าอาจจะตกใจเลขไมล์นะคะ เพราะว่าแอดมินเองนะคะ ตอนที่ เจอคันเจอครั้งแรกก็คือตกใจเลขไมล์มากๆนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอนรับประกันให้เลยเลขไมล์เพียง แปดร้อย ไมล์เท่านั้นนะคะ สำหรับของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อก็จะเป็น Vance and Hines นะคะ เบาะเป็น HD นะคะลูกค้า ฝาถังน้ำมัน HD ค่ะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนข้างเป็นของ HD นะคะ แอดมินบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้ามาดูสภาพรถนะคะ ก็คือสมเหตุสมผลแน่นอนนะคะ รถเป็นสายจอดจริงๆนะคะ ลูกค้าให้ดูยางนะคะ อันนี้เป็นยางเดิมติดรถปี สองพันสิบ นะคะ ยางเรียกว่าไม่ไม่ได้ลงพื้นถนนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสายจอดมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สายพงสายพานทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเดิม ผ้าเบรกเดิมจานเดิมนะคะ เลขไมล์รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ หาร้อยคันก็หาไม่ได้นะคะสำหรับรถปี สองพันสิบ ที่เลขไมล์แค่นี้นะคะ ทางร้านเรารับประกันค่ะ รถไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ คันนี้ ช้างเผือกจริงๆค่ะลูกค้าหายากมากๆนะคะ เรียกได้ว่าหาไม่ได้เลยดีกว่าค่ะ รถปี สองพันสิบ รถอายุ สิบสี่ ปีนะคะ แต่เลขไมล์นะคะ เพียง แปดร้อย นะคะ นี่ค่ะ บีบตรงนี้นะคะ เลขไมล์เพียง แปดร้อยหกสิบเก้า ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะลูกค้า ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าถูกใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ ลูกค้าอย่าคิดนานค่ะ เพราะว่าพลาดคันนี้ไปนะคะแอดมินรับรองค่ะว่าลูกค้าไม่สามารถหาสเปคแบบนี้ได้อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ